สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แพทย์ชนบทโพสต์หลังครม.ให้งบกองทัพสร้างโรงพยาบาลสนามแต่สธ.ใช้เงินในองค์กร ยังพบยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับสำหรับเชื้อโควิด -19 ที่ผ่านมาหลายโรงพยาบาลต้องมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 แต่อาการไม่หนักซึ่งโรงพยาบาลสนามนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวครับเพราะว่าชีวิตของคนนั้นรอไม่ได้ที่ผ่านมาก็มีการจัดสร้างโรงพยาบาลสนามหลายที่ซึ่งแต่ละที่นั้นงบประมาณที่ใช้ในการสร้างก็แตกต่างกันไปล่าสุดทางเพจชมรมแพทย์ชนบทได้ออกมาโพสต์ถามเรื่องของงบประมาณในการสร้างโรงพยาบาลสนามโดยมีการระบุว่ากองทัพเดินด้วยงบนี่ไงหลักฐานเมื่อวาน 18 พฤษภาคม 64 ครม.อนุมัติงบกลาง 2564 เพิ่มให้กับกองทัพ 387 ล้านบาทจากงบบรรเทาเยียวยาโควิดเพื่อให้กองทัพใช้จ่ายสู้ภัยโควิดใน 3 รายการคือ งบศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงงบสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองและงบเตรียมโรงพยาบาลสนามก่อนหน้านี้บุคลากรทางการแพทย์ดีใจที่ทางกองทัพมีจิตอาสาช่วยตั้งโรงพยาบาลสนามคิดเอาเองว่ากองทัพใจดีเอางบเหลือจ่ายที่ไม่ได้ใช้มาช่วยกันสู้ภัยโควิดเช่นการตั้งโรงพยาบาลสนามของมหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาลต่างๆในสธ.ที่ต่างก็ควักกระเป๋าองค์กรตนเองช่วยกันเพื่อคนไทยหรือหาเงินบริจาคมาร่วมสมทบแต่พอเห็นมติครม.นี้ก็เข้าใจแล้วว่ากองทัพไทยยุคนี้ทำอะไรไม่มีทำฟรีที่น่าเจ็บใจคือการตั้งโรงพยาบาลสนามของกระทรวงสาธารณสุขนั้นเราไม่เคยของงบจากครม.เราใช้เงินบำรุงที่เรามีกับเงินที่พี่น้องคนไทยช่วยกันบริจาคทั้งเงินและสิ่งของสร้างขึ้นมาไม่ได้ใช้เงินกู้ไม่ต้องเปลืองภาษีประชาชนเพิ่มเติมในยามวิกฤตประหยัดได้ก็ช่วยกันไม่เคยเรียกร้องของงบจากรัฐบาลเพราะกลัวว่าเดี๋ยวรัฐบาลจะได้เหตุอ้างไปกู้หนี้เพิ่มมาให้เป็นภาระลูกหลานอีกมติครม.เมื่อวานนี้จึงถึงบางอ้ออดีตนั้นเรารู้ว่ากองทัพเดินด้วยท้องแต่ปัจจุบันกองทัพเดินด้วยงบส่วนงบโรงพยาบาลสู้ภัยโควิดนั้นตัดเอาตัดเอาแถมต้องรองบนานมากจนเลิกรอของเงินบริจาคทำบุญทอดพระป่าไทยช่วยไทยดีกว่าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ